หัดสอนกอไก่ขอไข่ และที่ประทับใจมากที่สุดคือคุณครูประจวบ กอดวง เขียนตัวหนังสือสวยมาก และที่สำคัญคือเขียนเลขไทย ผมเขียนเลขไทยเดี๋ยวนี้ได้สวยมากเพราะผมเรียน เรียนแบบครูประจวบนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็ไปสอบเข้าโรงเรียนชาลีไทย ที่อยู่ทุ่งยั้งที่เป็นบ้านเป็นเรือนได้นี่ ก็คุยกันเกยมากเนี่ยพวกเราอย่าทิ้งนะ กินข้าวกันเกยไม่กิน พอเราสายหัวเออกินข้าวกันเนาะ แต่ถ้าพอเราบอกว่าไม่กินละไม่กินเกย จะถามว่าเกยเนาะนี่มาอย่างไงนี่นะครับ แล้วที่นี่เนี่ย จริงๆแล้วพ่อเขาก็เป็นเพื่อนกับผม นะเป็นคนพะเยาเนาะ คุณพ่อเป็นคนพะเยาบอก เป็นคนพะเยาผมก็ให้อู้เข้าเมืองนะนะ เป็นคนพะเยาช่วยๆกับผมช่วยกันช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นพวกเราก็มีความสุข เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนเราเจริญมาวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะคณะ ท่านผอ.พิทักษ์สุทเทพ และคณะครู โรงเรียนวัดทัศน์ทุ่งยังพวกเราช่วยปรบมือให้กำลังใจแก่คณะครูเราหน่อยครับ ครับ ในวาระอันเป็นมงคลนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมี หลวงพ่อหลักเมืองหลวงพ่อทางเข้าพระบรมธาตุทุ่งยั้ง เป็นต้นประธาน จงโปรดอภิบาลประทานพร ให้คณะครู ให้ท่านพ่อพิทักษ์คณะครูและนักเรียนทุกคนจงประสบแต่สัพพสิริ สุขสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์สมบูรณ์ผลผล ด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ และก่อนท่านพิทักษ์จะ เกษียณก็ขอให้มีสักให้ได้สี่เก้าคืน
มีมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดสอง ขณะนั้นก็มีสี่ห้องเรียน ครับเล่าให้ฟังเนาะต้องต้องเล่าเรื่องโรงเรียนให้ฟัง สี่ห้องเรียนป หนึ่งผมเรียนกับคุณครูสุขใจ เมืองตุ้มป สอง ครูประมวลครับแล้วก็คุณครูก็ ถือว่าผมเป็นให้เป็นหัวหน้านักเรียนไม่ได้พวกประธานนะเนาะให้เป็นหัวหน้านักเรียนขึ้นร้องเพลงชาตินำร้องเพลงชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประทับใจคุณครูสวัยจรุชาติที่เป็นครูใหญ่ในตอนที่ผมเป็นนักเรียนอยู่ เพราะครูไหวจรุชาตินั้นแกเข้มนะครับ เวลานักเรียนทำผิด ครูสวัยจะตี คิดดูก็แล้วกันศาลาที่มันโล่งๆไม่มีห้องกั้นเลยเนี่ย ถ้าครูใหญ่ตีเนี่ยเสียงดังมาก แล้วก็เห็นกันหมด ไม่ว่าจะปหนึ่งปสองปสามปสี่เห็นหมด แล้วก็บอกกันว่าถ้าโดนครูใหญ่ตีเนี่ยซวยเลยก็ด้วยความรักแล้วก็อยากให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีความเจริญก้าวหน้าก็สนับสนุนทุกทางเท่าที่ทำได้นะครับในหน้าที่เป็นรองนายกเทศมนตรี นะครับพวกเราเองในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าก็คงจะต้องแวะเวียนมาแล้วก็ให้การช่วยเหลือตามสมควรที่พอจะทำได้ นี่คือส่วนหนึ่งที่ขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนชุมชนบรมธาตุนั้นร้อยปีมาอย่างไรขณะที่ผมเรียนก็สองห้าศูนย์สองแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สมัยเป็นนักกีฬาครับ ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ผมก็มีความภาคภูมิใจ ที่ว่าเราตั้งใจเขาไว้ แล้วมันเกิดผลสำเร็จ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ความตั้งใจก็คือตั้งแต่ที่สมัยมาครั้งแรกสมัยครั้งแรกประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาครั้งแรกนักเรียนที่นี่มีอยู่ประมาณแปดสิบคน ก็เป็นถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โอกาสที่จะยุบจะเลิกนั้นก็คงจะมี เพราะนั้นเมื่อมาแล้วเราจะทำอย่างไรดี สิ่งที่ทำครั้งแรกก็คือการจัดตั้ง ศูนย์อนุบาลเด็กเล็ก ผมมาปีแรกผมก็มาจัดตั้งเลยนะครับ ศูนย์อนุบาลเด็กเล็กโดยใช้หอประชุมที่นี่ครับ จัดตั้ง แล้วก็ไป จ้างครูมา ครูคนแรกก็คือครูจำลองมั่นจันทร์ครับที่ ที่มาครั้งแรกเลยครับมาครั้งแรกแล้วก็มา เปิดสอนนะครับเปิดรับสมัคร โดย ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลในครั้งนั้น จนมาถึงทุกวันก็ได้ย้ายไปอยู่เทศบาลนะครับ อันนี้ก็คือความภาคภูมิใจเพราะว่าเหตุที่จะตั้งเพราะว่าจะได้มา จากนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านผอ.เดชาจารุชาตินะครับ ท่านเป็นผอ.ไทยรัฐ ตอนนั้นมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งก็คือโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งตำบลเนี่ยจะต้องมีหนึ่งโรงเรียน ที่จะได้รับงบประมาณส่วนนี้มา เราก็ไปคุยกับท่านผอ.เดชาจารุชาติ ที่อยู่ที่ตลิ่งต่ำ ถ้าเราไปสู้กับเขาก็คงจะไม่มีโอกาสเหมือนกัน ที่จะได้โรงเรียนหนึ่งตำบล ประสบผลสำเร็จก็เพราะว่า มีผู้บริหารที่ชื่อว่าพิทักษ์สมประเทศตบมือให้ท่านหน่อยครับ ท่านมาได้ต่อยอดได้เป็นอย่างดี ดังที่ท่านเห็นในปัจจุบันนี้นะครับที่ว่าโรงเรียนเราได้เจริญมาโดยการไม่ถูกยุบนะครับขอขอบคุณมากครับ
นมัสการพระคุณเจ้า สวัสดี ท่านแขกผู้มีเกียรติบุคลากรท่านผอ.และบุคลากร หลายท่านเนาะแต่ว่าวันนี้ได้เจอสองคน กา ปีที่แล้วเนาะมีท่านผอ.ของทางลับแลเนี่ยเป็นอดีตผอ.ไปไปงานศพ ของเพื่อนของพ่อของเพื่อนร่วมรุ่น ก็เลยสอบถามดู ว่า รู้จักใครบ้างที่เป็นครูอยู่ใน ลับแล ก็ถามถึง ผอตอนนั้นยังไม่รู้เขาเป็นผอนะพิทักษ์ผลประเทศสอนอยู่ที่ไหนแต่รู้ว่าเป็นครู ก็ถามไปถามมาเขาก็บอกให้ก็ ก็ลองเกิดดูในเน็ตในอะไรเนี่ยนะก็เจอเขา ก็ดีใจครับ ก็ พยายามติดต่อจน รู้ว่าเป็นผออยู่ที่นี่นะมารับดำรงตำแหน่งที่นี่ พอดีปีที่แล้วมีผอท่านหนึ่งเสียชีวิต ผม อยู่วังชิ้นนะอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ก็อ้อมมาทางศรีสัชนาลัย มาให้ ท่านผอเขาไปส่ง งานฌาปนกิจศพ ก็ บอกว่าถ้ามีงานอะไรก็บอกครูด้วยนะ ผมประทับใจเพราะว่า ตอนนั้นเนาะเรามาพักกันอยู่ที่บ้านพักหลังโรงเรียนเนี่ยมีอยู่สองหลัง นักศึกษาก็เยอะนะ ประทับใจ เด็กนักเรียนที่เขาตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี นะ หลังจาก เลิกเรียนแล้วก็พา คุณครูที่จริงผมก็มีเพื่อนที่ว่ามาด้วยกันรุ่นเดียวกันนี่นะตอนนั้นแต่ชวนมาแล้วแล้วเขาไม่เจอกัน นะพาไปบ้านไปอะไรเนี่ยมันเกิดความประทับใจตอนนั้นยังไม่ตั้งใจว่าจะ จบไปแล้วเนี่ยจะไปเป็นครูหรือเปล่าอะไรนะเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรเร่งรัดเรียนแต่วิชาการศึกษาอย่างเดียว นะครับก็ ยังยังอยากจะไปถึงถึง ได้เริ่มชีวิตครู นะได้มีจิตวิญญาณของครูก็เริ่มที่นี่เลยถึงไปสอบบรรจุนะครับก็ก็ต่อจากที่นี่ไปก็ไปสอบบรรจุ ไปอยู่ที่อำเภอวังชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสก็ได้กลับมาก็เป็นโรงเรียนที่ว่ามีโอกาสน้อยมากครับที่โดยเฉพาะท่านผู้บริหารที่จะได้เป็น ผู้บริหารในช่วงของร้อยปีครบรอบร้อยปีนี่นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผอ.พิทักษ์นะครับเป็นโชคดีมาก นะ ก็ขอ ให้ตั้งใจ นะตอนนี้ก็ใกล้จะเกษียณแล้วเนาะทำงานต่อไปให้ จน บรรลุในช่วงชีวิตราชการของเราแล้วก็ ต่อไปท่านได้มีโอกาสช่วยเหลือแค่นี้เนาะครับขอขอบคุณมากครับ
ทะเลอภิเส เต สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาคาตังสุ ติตังสุขโน